สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ แนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของราศีกุมภ์นะคะ เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การทำนายของแนนนะคะ เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ การทำนายของแนนนะคะ เป็นการทำนายสไตล์แนนเองนะคะ โดยใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยซิว่าสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ สามเหรียญนะคะ King of Wands นะคะ หกถ้วยนะคะ สี่ไม้นะคะ Knight of Cups นะคะ ห้าไม้นะคะ Judgment นะคะ Strength นะคะ เก้าถ้วยนะคะ Justice อันนี้ Justice นะคะ Queen of Swords นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ โอ้โห เดือนนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะวุ่นวายในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ว่าจะคนโสดหรือว่าคนไม่โสดก็ตามนะคะ คุณอาจจะ มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ทำให้คุณเนี่ยวุ่นวายใจได้นะคะ เพราะว่าขึ้นมาห้าไม้นะคะ แล้วก็มีการแย่งชิงแล้วก็แข่งขันกันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ความสัมพันธ์จากคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ คนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่านะคะ หรือว่าใครๆก็ตามนะคะ ที่เป็นคนเก่าๆนะคะ หรือว่าสิ่งเก่าๆนะคะ เขาอาจจะกลับคืนมาขอคืนดีคุณนะคะ หรือว่ากลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ หรือว่า คนที่เคยทะเลาะกันกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามนะคะ เขาอยากจะมาขอปรับความเข้าใจแล้วก็ขอคืนดีนะคะ แล้วก็ ขอให้คุณเนี่ยยกโทษแล้วก็ให้อภัยนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณก็ยกโทษแล้วก็ให้อภัยอโหสิกรรมให้เขาไปแล้วแหละ แต่ว่าเขาอยากจะ มาขอคืนดีนะคะ อยากจะมาพูดคุยนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะมีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ แล้วก็มีฐานะต่างๆดีนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของ งานเงินความรักสุขภาพไปแล้วนะคะ แล้วก็ มีวาทศิลป์ในการที่พูดคุยสิ่งต่างๆนะคะ ทำให้คนอื่นเข้ามาลายล้อมนะคะ หรือว่า ทำให้คนอื่นนะคะ อยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ในเดือนนี้ของคุณนะคะ จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของความมั่นคงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ แล้วก็ แฟนเก่า สิ่งเก่าๆนะคะ อยากจะขอคืนดีนะ อยากจะมาขอคืนดี แล้วก็เสน่ห์ของคุณเนี่ยแพรวพราวมากในเดือนนี้นะคะ แบบคนที่เข้ามานี่แบบว่าต้องแข่งขันนะคะ แล้วก็ต้องแย่งชิงนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาคอมมิตเมนต์ในตัวคุณนะคะ แต่คุณนะคะยังรู้สึกว่ามีกำแพงอยู่นะคะ ขึ้น Queen of Swords นะคะ ยังมีการเลือกแล้วก็ยังมีการที่ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ คุณยัง รอดูสถานการณ์ว่าคนนี้ดีหรือเปล่านะคะ คนนี้แบบว่าเหมาะที่จะสร้างความสัมพันธ์หรือว่าสานความสัมพันธ์กับคุณไหมนะคะ คุณจะดูแล้วก็คุณสแกนมากนะคะ เดือนนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็ ความเจ้าชู้ของคุณก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าขึ้น Knight of Cup แล้วก็ขึ้นเก้าถ้วยนะคะ เรียงรายกันเลยนะคะ ก็แสดงว่ามีทั้งเสน่ห์แล้วก็ความเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ขึ้นทั้งเจ็ดถ้วยด้วยนะคะ ก็แสดงว่า ใครหรือว่าคนอื่นเข้ามาหาคุณเนี่ยโคตรเยอะนะคะคุณก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะคะเหมือนแบบคุณอยากจะเก็บไว้สักสิบคนนะคะถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาสิบคนคุณก็อยากจะเก็บไว้สักสิบคนเช่นกันนะคะก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้ขึ้นห้าไม้นะคะวุ่นวายเพราะว่าคุณเก็บไว้ไงคุณไม่ได้เลือกใครสักคนหนึ่งไงคุณไม่คอมมิตเมนต์กับใครนะคะคุณทำตัวเป็นโสดแล้วก็ลันลาไปวันๆนะจ๊ะคุณคิดว่า คุณไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะคะเพราะว่าคุณคิดว่าคุณมีชีวิตแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะคุณมั่นคงกับงานกับเงินครอบครัวคุณก็โอเคแล้วนะคะความรักถึงจะมีไม่มีก็แล้วแต่นะคะคุณคิดว่าง่ายๆชิวๆคุณไม่ได้สนใจ I don't care นะคะสำหรับคนโสดนะคะถ้าหากว่าคนไม่โสดก็ อาจจะมีคนเข้ามานะคะคุณมีแฟนอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์นะคะเพราะด้วยความที่คุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องต่างๆอย่างที่เคยพูดไปนะคะก็เลยทำให้ เดือนนี้ทั้งคนโสดและคนไม่โสดจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะทำให้วุ่นวายใจหรือว่าอาจจะทะเลาะกับคนรักได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็พิจารณาดีๆแล้วกันนะคะก่อนที่คุณจะคุยกับใครนะคะหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็ คนที่เข้ามานั้นอาจจะมีคนรักหรือว่ามีคนของเขาอยู่ก็ได้นะคะเขาอยากจะมาขายขนมจีบแจกขนมจีบให้คุณก็ได้เป็นไปได้หมดนะจ๊ะเอาละมาดูซิว่าการงานของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะการงานของคุณนะคะเดือนนี้ เป็นอย่างไรนะคะ The Magician นะคะ The Fool นะคะ Devil นะคะ The Devil การงานของคุณในเดือนนี้นะคะคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็มากความสามารถนะคะแก้ไขปัญหาโคตรเก่งนะคะแล้วก็เดือนนี้คุณจะสบายสบายนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยมาก่อนหน้านั้นมากแล้วนะคะเดือนนี้คุณจะผ่อนคลายไม่เครียดไม่กดดันนะคะแล้วก็ด้วยความที่คุณมีเสน่หานะคะคุณใช้เสน่ห์ในการที่ทำงานคุณจะ งานจะลื่นไหลดีมากนะคะเพราะด้วยความที่เสน่หานะคะใครๆก็อยากจะเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะทำให้งานของคุณเนี่ยลื่นไหลนะคะไม่มีปัญหานะคะให้คุณใช้ความสามารถนะคะ The Magician ใช้ความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดของคุณนะคะ หาวิธีนะคะหรือว่ารู้วิธีในการจะใช้คนนะคะหรือว่า จะประสานงานกับคนนั้นนะคะเดือนนี้คุณไม่กดดันนะคะคุณสบายสบายนะคะเพราะขึ้น The Fool นะคุณสบายสบายมากนะคะใครๆก็อยากจะเข้ามา ช่วยเหลือยื่นมือเข้าช่วยเหลือคุณนะคะโดยที่ไม่หวังอะไรนะแต่ว่าอยากจะหวังมาจีบคุณนั่นแหละนะแค่นั้นเองนะคะแต่เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะจ๊ะเอาล่ะมาดูซิว่าเรื่องของการเงินของคุณนะคะเดือนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยจ้ะ เก้าไม้นะคะ การเงินของคุณนะคะ King of Cup Temperance นะคะ เดือนนี้ของคุณนะคะ อาจจะได้รับภาระหนักหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ หรือ ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถ balance สถานการณ์ได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถจัดการกับการเงินได้ดีมากๆนะคะ ถึงคุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ให้ราบรื่นแล้วก็ไหลเวียนหมุนเวียนได้ดีมากๆนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะจ๊ะ เอาล่ะคะ มาดูซิว่า ความรักนะคะ คนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ แนนจะดูคนโสดก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ในสถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ ความรักก็แพรวพราวมากนะคะ เด่นมากนะคะ ดูซิว่า คนโสดเป็นอย่างไรนะคะ Page of Pentacles นะคะ The Star นะคะ สามดาบนะคะ เอาละนะ คนโสดนี่คือมีคนที่จะเข้ามาขายขนมจีบกับคุณมากมายนะคะ หรือว่าอาจจะมาแย่งชิงคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ยปวดหัว มีเรื่องหงุดหงิดใจตลอดเวลานะคะ เพราะว่าคุณขึ้น The Star นะคะ คุณอาจจะเป็น The Star นะคะ คนอื่นก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้ หรือว่ามีชื่อเสียงในสังคมที่คุณอยู่ ในองค์กรที่คุณอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีความแบบน่าสดใสนะคะ สดใสน่ารักนะคะ แล้วก็หน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นแสงสว่างให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากนะคะ เขารักคุณมากนะคะ เขาอยากจะมาสานความสัมพันธ์คุณนะคะ ก็เลยเกิดการที่แบบว่าแย่งชิงกันเข้ามาจีบคุณนะคะ มาขายขนมจีบคุณว่างั้นนะคะ ไม่รู้ว่าคุณจะตอบรับหรือไม่นะคะ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะพูดคุยนะ แต่ว่าคุณจะไม่ให้สถานะใครเลย มันก็เลยทำให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกซะว่าคุณจะคอมมิตเมนต์กับใครนะคะ หรือว่าคุณจะให้ใครเป็นคนสำคัญในชีวิตคุณนะจ๊ะ เอาละนะคะ มาดูซิว่าคนมีคู่นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนนี้นะจ๊ะ คนมีคู่เป็นอย่างไรนะคะ Knight of Cup นะคะ เก้าเหรียญนะคะ Knight of Pentacles นะคะ เดือนนี้ของคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะคะ แต่ว่า คนที่มีคู่นะคะ ก็ยังรักกันดีนะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ คุณและเขาก็ยังมีความรู้สึกที่แบบแบบว่าแน่นแฟ้นกันอยู่นะคะ ยัง รักดีๆให้กันนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกดีๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาแหละนะคะ แต่ว่า คนรักของคุณก็อาจจะมีอารมณ์ที่แบบหึงหวงคุณได้นะคะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยทำให้ความรักของคุณนะคะราบรื่นในเดือนนี้นะคะไม่มีอะไรนะคะถึงจะมีคนเข้ามาข้องแวะเข้ามาแซวนะคะหรือว่าเข้ามาจีบบ้างนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่สนใจนะคะเพราะว่าคุณมีคนรักแล้วก็มีความรักดีๆคุณและแฟนอยู่แล้วนะคะมีความมั่นคงต่อกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความรักของคุณเดือนนี้ไม่สั่นคลอนนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะจ๊ะถึงจะมีคนเข้ามาก็ช่างเถอะนะ คุณก็มีความมั่นคงกับแฟนคุณนะคะคุณก็ไม่ได้รักเขาหรอกนะเอาละมาดูซิว่าเรื่องของสุขภาพนะคะของคุณเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ในเดือนนี้นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ หกเหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะในเดือนนี้ของคุณนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะน่าจะเป็นเรื่องของโรคเครียดนะคะกังวลนะคะอาจจะมีบ้างนะคะถ้าหากว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็อาจจะมีโรคเครียดโรคกังวลวิตกกังวลนะคะก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอนะคะถ้าหากว่ามีงานเยอะหรือว่ามีอะไรให้เครียดนะคะให้คุณแบบว่า พักผ่อนแล้วก็อย่าเครียดอย่ากังวลนะคะแล้วก็รักษาตัวดีๆนะคะถ้าหากว่าคุณไม่เครียดไม่กังวลนะคะสุขภาพคุณจะดีมากๆนะคะให้คุณดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะที่รักโอเคค่ะมาดูซิว่าคำแนะนำจากไพ่นะคะของชาวราศีกุมนะคะในเดือนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ คำแนะนำจากไพ่จะบอกอะไรคุณนะคะจะแนะนำอะไรคุณจะบอกอะไรคุณในเดือนนี้นะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะ มาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณท่านอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ หก ไม้นะคะ สามเหรียญนะคะ สิบไม้นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะในขยาย Justice นะคะ ไพ่บอกว่านะคะคุณเป็นคนที่อยู่ในแสงสว่างเป็น The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะใครๆก็อยากจะเข้ามาลายล้อมอยากมาพูดคุยกับคุณนะคะอยากจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ความรักก็ตามหรือว่าด้านการงานก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าคนที่เข้ามานะคะถ้าหากว่ามันไม่ถูกต้องนะคะอาจจะมาเป็นมือที่สามก็ตามนะคะหรือว่า อาจจะมาแบบเชิงชู้สาวหลายๆอย่างก็ตามนะคะให้คุณนะคะมีความยุติธรรมให้กับแฟนคุณนะคะแล้วก็มีความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะแล้วก็มีความยุติธรรมให้กับคนที่เข้ามานะคะให้แสดงตัวเป็นกลางวางตัวดีๆนะคะแล้วคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วคุณก็จะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็คนฮอตอย่างนี้แล้วก็มีคนเข้ามามากมายหลากหลายนะคะแต่ว่า ถ้าคุณนะคะปฏิบัติตัวที่แบบว่าเหมาะสม แล้วก็วางตัวดีๆนะคะ คุณจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็คุณอาจจะมีคนที่ชื่นชมในสังคมนั้นก็ได้ ถ้าหากคุณวางตัวดีๆนะคะ แล้วก็ไม่ไปอ้อล้อนะคะ รู้อยู่แล้วว่าตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วนะคะ อย่าไปอ้อล้อหรือว่าอย่าไปแอลหรือว่าอย่าไปเล่นนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปเล่นแล้วเขาติดขึ้นมา อืม แล้วเขาตัดไม่ได้ คุณจะเกิดปัญหาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อ้อล้อ เขาชอบก็ชอบฝ่ายเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าให้เขาชอบไปนะคะ คุณวางตัวดีๆนะคะ แล้ว สิ่งที่คุณวางตัวดีๆนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ย ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วก็ คนที่ เขามาชอบคุณนะเขาอาจจะเปลี่ยนใจมาแบบว่าเอ็นดูหรือว่าอุปถัมภ์คุณก็ได้นะคะ ไม่ได้ชอบเขา คุณก็วางตัวปกติ คุณก็ทำตัวปกตินะคะ เขาก็อาจจะมองว่าเออคุณนี่มีความยุติธรรมให้กับเขาด้วย แล้วก็ให้กับตัวเองด้วย วางตัวดี แล้วก็กลับกลายความรู้สึกที่เขาชอบเราเชิงชู้สาวหรือว่ามาแอลเราเพื่อที่จะให้เราคอมมิตเมนต์นะคะ อาจจะกลับกลายมาเป็นแบบ เอ็นดู แล้วก็อุปถัมภ์เรา แล้วก็กลายเป็นคนที่อุปการะคุณเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณวางตัวดีๆ แล้วก็คุณจะ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีชื่อเสียง มีบารมีมากมายก่ายกองนะคะ ขอให้ ชาวราศีกุมภ์โชคดีมากๆนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ อย่าคิดจริงจังนะคะ อย่างมงายนะคะ อย่าเครียดนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย